เมื่อเวลามี เพศสัมพันธ์ให้เก็บไว้ในที่ของมันก็คืออย่าได้ นำติดตัวไปด้วยหรือว่าในขณะที่เขานั้นอุจจาระปัสสาวะให้เก็บไว้อย่างดีอย่าเก็บไว้ในที่ตัวของเขา ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เงื่อนไขที่4นั่นก็คือทัศนะที่2มองว่าอนุญาตในการแขวนอัลกุรอานหรือว่าบทวิริตต่างๆอัลลายะกูนะลิดัฟอินบะลากับละวุกูอิฮิวะลาลิดัฟอินอัยนกับละอัยยุซอบฟัตตะลีกุนญาอิสอินดะฮุมฮุวะมากานะบะดะนุซูลินบะลาวะอัมมามากานะกับละฮุฟะลัยซะบิจาอิซิน เงื่อนไขที่4พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการในทัศนะที่2เนี่ยมองว่า ห้ามแขวนอัลกุรอานหรือเครื่องรางที่มาจากบทวิริตต่างๆบทคุ้มครองต่างๆในการปกป้องก่อนที่บาลาหรือว่าก่อนที่โรคภัยไข้เจ็บจะมาประสบ ห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่อนุญาตเลย ในการแขวนก่อนที่เกิดโรคแล้วก็ไม่อนุญาตในการปกปักก่อนที่จะมีโรคอิจฉาตาร้อนประสบหมายถึงว่าก่อนที่จะประสบในเรื่องของโรคอิจฉาตาร้อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่อนุญาตแต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นหลังจากที่เขานั้นประสบกับโรคอิจฉาตาร้อนหรือว่าป่วยบรรดานักวิชาการในทัศนะที่2มองว่าเป็นสิ่งที่อนุญาต และเป็นเงื่อนไขของบรรดานักวิชาการในทัศนะที่2ส่วนใหญ่หนึ่งในนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอิบนุรุชดินอันมาลิกีแล้วก็เป็นถ้อยคำของท่านอิหม่ามมาลิกถ้าหากว่าเราดูเผินๆรายงานพาดพิงไปยังรายงานของท่านอัชฮับผ่านลูกศิษย์พาดพิงไปยังท่านอิหม่ามมาลิกนั่นก็คืออยู่ในหนังสือกิตาบุสซอละห์ในเรื่องของการอนุญาตแล้วก็มีสายรายงานพาดพิงไปยังบรรดานักวิชาการที่อยู่ในทัศนะที่2ท่านได้กล่าวว่าลาบะซาบิซาลิกาลินมารดอไม่ถือว่าขัดข้องใดๆในการแขวนให้กับคนที่ป่วยอยู่แล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านส่วนท่านอิหม่ามมาลิกหรือบรรดานักวิชาการที่อยู่ในทัศนะที่2เนี่ยมองว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจหากแขวนให้กับคนที่สุขภาพดีเองว่าการแขวนของเขาเนี่ยมันจะทำให้เกิดอิจฉาตาร้อนหรือการแขวนของเขาเนี่ย ถ้าหากว่าแขวนเพื่อที่จะปกป้องจากโรคภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในหนังสืออันมุกอดดิมาตอันมุมะฮิละเล่มที่1หน้าที่483โดยสรุปแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแขวนก่อนเกิดโรคหรือว่าเกิดบาลอภัยพิบัติต่างๆไม่อนุญาตแต่ถ้าหากว่าเขาได้ป่วยไปแล้วเขาได้ประสบกับวิกฤตหนึ่งวิกฤตใดไม่ว่าจะเป็นโรคอิจฉาตาร้อนหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแขวนหลังจากนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุญาต